ในช่วงพักยกทีมงานเพชรลือชัยนี่ก็บอกให้เดินให้เร็วขึ้นดูว่าฟ้าคำรามนี่ชกในเกมตั้งรับถ้ารับเยอะๆนี่ก็ยุบย่นได้นะครับอาวุธนี่เขาแรงทุกลูกนะครับดูมีแข้งขวามาดูกันที่วงในจังหวะการจับฟ้าคำรามนี่ในอาชีพพยายามจะล็อกโอ้โหแต่ว่า โดนจังหวะการไล่แขนล็อกแขนเอาไว้นะครับทำให้ยังตีได้ไม่ถนัดครับ
ยกนี้เกมเปิดแล้วนะครับยก3ครับคู่ที่2ครับฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองกับเพชรลือชัยปออัมพลนครอุบลหลุดมาหลุดต้องระวังโดนหมัดสวนนะครับอ้าวนายจับได้ไหมจับได้ไหมแหมมันใกล้เชือกครับคู่นี้เลยยังตีไม่ต่อเนื่องกรรมการแยกมาครับ
นี่ครับยก3ยก3ครับขยับย่องย่องเข้าไปเพชรลือชัยมาคนละแข้งคนละแข้งอุ้ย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 นี่ครับ กรรมการบอกว่าเดี๋ยวก่อนมันจะเกิน3 ก้าว
เอาละครับเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมดูว่าเริ่มจะมั่นอกมั่นใจเริ่มใจได้ใจแล้วนะครับเพชรลือชัยอาวุธนั้นดูจะแรงกว่านะครับทั้งแข้งทั้งหมัดฟ้าคำรามต้องขยันนะครับไปตั้งรับเยอะไม่ดีมาอีกแล้วช้านิดเดียวนี่ถึงตัวเลยนะครับแล้ววงในนี่ไม่รู้ว่าใครในอาชีพแล้วนะครับดูจังหวะการไล่แขนของเพชรลือชัยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
โอ้โหต่างฝ่ายต่างมีดีมาโชว์ครับ คู่นี้เนี่ยแหละครับทำไมถึงภาค2ต้องมีครับภาค2ต้องมีเพราะว่าแบบนี้ครับ บวกกันไปบวกกันมาครับอ้าวสอดแขนขึ้นคอตีได้ไหมตีได้ไหมอ้าวตีได้ทีเดียวครับกรรมการเห็นว่ามันไม่ต่อเนื่องมันยังไม่ดูเดือดเร้าใจเลยแยกเลยครับ
มาต่อเนื่องกันกลางเวที ขยับเดินเข้าไปเพชรลือชัยมาขวาติดบังนี่ครับ มาฟ้าคำรามนี่ครับมารอจังหวะ2อยู่ครับตอนนี้
ทั้งนอกทั้งในนะครับตอนนี้สู้กันสนุกแล้วครับ ยังขยับเหมือนเดิมเพชรลือชัย ดูว่ารูปร่างจะได้เปรียบนะครับโอ้โดนแข้งขวานะครับถ้าเดินช้านี่ไปยืนคุยก็ไม่ได้เหมือนกันฟ้าคำรามนี่ก็เร็วนะครับแข้งขวานี่แม่นด้วย เริ่มจะเดือดเริ่มจะเบียดแล้วนะครับในช่วงปลายยกที่3ครับ
หลุดนิดเดียวไม่ได้เลยนะครับมีบทลงโทษทันทีครับซ้ายไปครับมาแต่มองเห็นนะครับยกทัน ฟ้าคำรามขยับนี่ครับตั้งป้อมรออ้าวหมัดมาก่อนกระตุกมาบิดมาล็อกมาแม่ล็อกเหลี่ยมนี้โอ้ล็อกแล้วตีสวยเลยครับ
<laughs> นี่ครับ มาของดีเลยครับขยับขยับ ซ้ายไป
เริ่มจะขยับเข้าหาเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับในช่วงปลายยกที่3แล้วนะครับฟ้าคำรามเองก็เริ่มจะขยับเข้าหาเดินเหมือนกันโอ้โหดูวงในดูความแข็งแรงนะครับไฟนี้เพชรลือชัยนี่เขาบอกว่าซ้อมมาดีหวังที่จะล้างตาให้ได้แต่จะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับต้องมาดูกันในยกที่4แล้วก็5นะครับอีก2ยกที่เหลือครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ หรือเปล่าครับ
พี่เลี้ยงฟ้าคำรามนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อสักครู่นะครับขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับเป็นอดีตแชมป์มวยรอบนมเมจินะครับมาติดตาเหลือเกินนะครับอ่ะมาครับยก4บิดไปบิดมายกนี้นี่เอาละครับบรรเลงเพลงเข่าใครตีใครใครจับเหนียวใครล็อกแน่นครับดูแล้วก็พิสูจน์ไปพร้อมๆกันครับ
โอ้โหนี่ครับมาถีบยอดหน้าเลยครับมาโดนแล้วมันโมโหครับเกมเดือดเกมเดือดเกมเดือดฟ้าคำรามฟ้าคำรามมาตอนนี้มาชวนทะเลาะวงในเลย
ฟ้าคำรามนี่มียาฉีดมาด้วยนะครับ 40,000 บาทนะครับทีมงานนี่สั่งให้เดินให้เบียดลุยอย่างเดียวยกนี้ก็พยายามจะเร่งเกมดูโอ้โหแต่ดูจังหวะการล็อกการไล่แขนของเพชรลือชัยไฟนี้ดูว่าจะมาแข็งแรงนะครับจะเบียดได้หรือเปล่านะครับฟ้าคำรามเองก็พยายามจะลุยปล้ำในอย่างเดียวแล้วครับถึงตอนนี้
เพชรลือชัยนี่อ้าวถีบไว้แข้งขวาไปครับ ฟ้าคำรามโอ้โหเอาศอกกับเข่าว่าแทงเข่าสวนไปแทงแรงเลยนะครับอ้าวตีบิดมาตีได้ไหมยังตีคืนไม่ได้ครับกรรมการออกแรงเยอะหน่อยครับคู่นี้
นี่ครับมาโอ้โหตอนนี้ มาโอ้โหดูครับ มาตอนนี้ โอ้โหมาตอนนี้ทำท่าจะเป็นพระเอกเลยครับฝ่ายน้ำเงิน
โอ้
ครับพี่อาลี
จังหวะแทงขวาดอกเมื่อกี้นะครับเนื้อเนื้อจริงๆนะครับถึงกับหยุดไปเลยครับฟ้าคำรามพยายามก็ยังไม่ยอมนะครับก็พยายามจะเดินต่อยหมัดนะครับแต่วงในนี่ เขาอาชีพนะครับแต่ไฟนี้ดูว่าเพชรลือชัยนี่มาแข็งแรงครับวงในนี่กดแขนไล่แขนอยู่เลยครับ
มาแล้วจังหวะตอบโต้นี่โอ้หนักหน่วงด้วยนะครับดูครับดูในครับโอ้นี่แข็งแรงครับ ลากไปไหนลากไปไหนฟ้าคำรามบอกไปด้วยแล้วครับ โอ้โหเหลือเชื่อนะครับมาไฟแรกกับไฟนี้ครับ ดูช้าลงไปนะครับเพชรลือชัยถีบไว้อีก อาวุธมีหลากหลายด้วยครับ ยังไงดีครับยังไงดีครับมาดูช้าลงไปดู อ่อนละหยโรยแรงไปเลยครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับ มาอย่าลืมครับภาคแรกเจอกันมาฝ่ายแดงครับมาเฉือนชนะมาครับเดี๋ยวต้องดูไฟนี้ผลจะออกมาแบบไหนนี่เพิ่งจะช่วงปลายยก4ขวาไปโอ้โหมาแต่ว่าแกเหมือนจะแค้นมาเยอะครับพี่อาลี
โอ้โหนี่มวยล้างตานะครับแต่ว่าโดนปะทะกันไปแล้วทีต่อทีนี่เห็นชัดนะครับว่าเพชรลือชัยนั้นแรงทุกลูกแล้วก็เดินขยับเข้าไปตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับมีต่อยท้องมีปล้ำใน ที่สำคัญไฟนี้นี่ ไล่แขนนะครับเรียกว่าวางแผนมาดีด้วยทำให้ฟ้าคำรามนั้นปล้ำตีไม่ได้เลยครับ
อาวุธแกแรงด้วยนะครับเพชรลือชัย ลูกดักแทงลูกถีบนี่ดูแข้งครับพยายามจะกัดฟันบวกนะครับ ดูโอ้โหดูครับ ตอนนี้ทำอะไรก็ดูเป็นพระเอกไปหมดแล้วนะครับเพชรลือชัย ช้าไปเยอะเลยครับแบบนี้อ้าวแข้งขวาสวนมาอ้าวโอ้โหมีศอกอีกมาชุดใหญ่ๆเลยครับหมดยก4ครับ
เดียวดูว่าจะทำได้ตามที่ทีมงานนี่ติวเข้มมาหรือเปล่าครับ
แต่ดูครับความแข็งแรงวันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเพชรลือชัยถึงจุดนี้นี่มีเหนือกว่าครับโอ้โห ว่าดูแทงแต่ละเม็ด ยังไงดีครับจะงัดไม้ไหนมาสู้ดีครับฟ้าคำราม ว่าพอไปโดนแล้วแกมีอาการให้นี่ครับ แทงเจ็บดีโอว่าพอโดนแล้วกระเด้งไปกระเด้งมาครับ
โอ้โหมาถึงตรงนี้นี่มาพอเสียดสีประทะไปแล้วแล้วมามันเพลี่ยงพล้ำไปแล้วครับมาตอนนี้พละกำลังก็มายังพอไหวยังพอไหวแต่ว่าตอนนี้หาช่องเข้าทำอยู่นะครับฟ้าคำรามโอ้โหแม่ถากไปครับก้านคอ
มาแล้วครับก้านคอไฟที่แล้วนั่นก็ได้ก้านคอก่อนนะครับแล้วก็เอาชนะไปได้ไฟนี้ยกสุดท้ายนี่นอกจากหมัดแล้วยังมีทีเด็ดก้านคอหรือเปล่าเพชรลือชัยเองก็จะประมาทไม่ได้โอ้โหล็อกเอาไว้รวบเอาไว้เลยนะครับเผาเวลาไปเรื่อยนะครับเหลืออีกเกือบ2 นาทีนะครับให้กับฟ้าคำรามนี่ได้ลุ้นได้ ลุยกันต่อครับ
นับถอยหลังแล้วนะครับ นาที50วินะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่2นะครับและคู่ต่อไปนี่แสนเพชรเกียรติธงยศกับเพชรมงคลสมงคลการช่าง122นี่ห้ามพลาดเลยนะครับ คู่ต่อไปนี่อย่าลุกไปไหนด้วยนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงเลยครับอาวุธหนักแรงทั้งคู่ แล้วก็ย้ำกับแฟนหมัดมวยนะครับ รายการใหญ่อีกหนึ่งนัดนะครับในวันศุกร์หน้าครับรวมพลคนปราจีนมหากุศลมวยมันวันศุกร์ของเรานะครับศุกร์ที่18พฤศจิกายนครับ เราสัญจรไปมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวปราจีนบุรีนะครับพี่น้องทุกจังหวัดก็ต้องไปแหละครับแหมรายการแบบนี้ดูฟรีด้วยนะครับที่เวทีมวยชั่วคราวองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ท่านสจ.โต้งปราจีนร่วมกับคุณแทนไทยณรงค์กุลนะครับจัดนัดยิ่งใหญ่นัดการกุศลดูฟรี12คู่เอกนะครับ มีเดชเพชรเจอสุดหล่อเพชรเดชเจอเพชรนำชัยคมตักเพชรสูงวิทย์และก็คู่เอกช่วงถ่ายทอดทาง True for You นะครับฉลามพลันชัยกับฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยว ยอดมวยรุ่นพี่กับยอดมวยรุ่นน้องอ้าวยุติการชกเลยครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับก็เต็มที่สู้เต็มที่แล้วครับไฟแดง เป็นอันว่าเพชรลือชัยปออำพลนครอุบลครับมาไฟนี้ล้างอายได้แหมครบถ้วนเลยครับพร้อมกับคว้าเงินรางวัลพิเศษไปอีก 200,000 บาทนะครับโฉมหน้าผู้ชนะเพชรลือชัยปออำพลนครอุบลชนะ